เทศกาลถือศีลกินผักภูเก็ตครบรอบ 200 ปีแล้ว จังหวัดภูเก็ตเต็มไปด้วยความสำคัญและความเป็นพิเศษที่ไม่ควรพลาดสำหรับเทศกาลนี้มีประวัติความเป็นมาจากลัทธิเต๋าในประเทศจีน ซึ่งเชื่อว่าการรับประทานอาหารเจจะช่วยให้ร่างกายชำระล้างและเป็นสิ่งดีต่อสุขภาพทำให้เทศกาลนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อชุมชนเมืองภูเก็ตที่มีรากฐานวัฒนธรรมจีนอย่างลึกซึ้ง แต่ที่นี่เป็นจุดที่เกิดความเป็นอันตรายการเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลถือศีลกินผักไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะมีกิจกรรมและพิธีกรรมตลอด 10 วันทั้งการเดินลุยไฟพลุไฟการแห่พระที่ยิ่งใหญ่และกิจกรรมอื่นๆที่เต็มไปด้วยความสนุกสนาน แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบความสงบและอยากลองรับประทานอาหารเจก็สามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมได้อย่างเต็มที่ และนี่คือส่วนที่คนมากที่สุดพลาดไปจุดไฮไลท์ของเทศกาลคือการแห่พระที่ยิ่งใหญ่และเป็นสัญญาณของความเลื่อมใส มีการแห่พระตามที่ต่างๆในเมืองภูเก็ตตลอด 10 วันตั้งแต่เช้าตรู่จนถึงกลางคืนตามลำดับเวลาต่างๆ ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญและมีความหมายอย่างยิ่งในเทศกาลนี้ วันที่ 22 ตุลาคมมีการแห่พระอ๊ามนาคาเป็นต้นไปตามด้วยวันที่ 23 การแห่พระอ๊ามส่ามไป๊ก้องและอ๊ามสะปำวันที่ 24 มีการแห่พระอ๊ามสามกองและอ๊ามนาบอนพลุไฟและขบวนแห่ 200 ปีวันที่ 25 มีการแห่พระอ๊ามท่าเรือและอ๊ามเจ่งอ๋องวันที่ 26 มีการแห่พระอ๊ามบางเหนียวและอ๊ามแสงธรรมวันที่ 27 มีการแห่พระอ๊ามจุ้ยตุ๋ยวันที่ 28 มีการแห่พระอ๊ามกระทูและอ๊ามยกเข้เก้งถึงวันท้ายของเทศกาลวันที่ 29 มีการแห่พระอ๊ามหล่อโรงและพิธีส่งองค์กิ้วอ๋องไตเต พิธีส่งพระที่เป็นจุดเด่นของเทศกาล คุณพร้อมที่จะเข้าไปส่วนร่วมกับเทศกาลถือศีลกินผักภูเก็ตหรือไม่ มีกิจกรรมและพิธีกรรมอื่นๆที่คุณสามารถติดตามได้ที่ Facebook Page แทภูเก็ต Tourism Authority of Thailand ภูเก็ต Office หรือติดตามข่าวสารทางการท่องเที่ยวและอาหารได้ที่อีเมล travel_tom@hotmail.com หรือชมคลิปต่างๆได้ที่ YouTube Travel MGR และ Instagram และ TikTok Travel Food Online อย่าพลาดเทศกาลถือศีลกินผักภูเก็ตที่มีความสำคัญและความเป็นพิเศษนี้มาร่วมสนุกและสัมผัสความเลื่อมใสของเทศกาลที่เกิดขึ้นเพียงปีละครั้งเท่านั้น